สวัสดี ใครเคยเล่นบ้าง ใครเคยเล่นบ้าง
อะไรอ่ะ เออก็ถุงทองมาไอ้โกโก้มาอยู่ตั้งแต่
ใครเคยเล่นเป๊าะแป๊ะมั่ง
อ๋อ ดอกประทัด
ดอกประทัด เป๊าะแป๊ะ ดูมันยังไม่แป๊ะเลย ต้องใช้เวลา
มันติดแดดแล้วมันไม่ร้อน
อันนี้แป๊ะแล้ว
ต้องแดดร้อน
เมื่อไหร่จะแป๊ะ เมื่อไหร่จะแป๊ะ
แดดไหม
แป๊ะแล้วลุ้นแป๊ะแล้ว <laughs> แป๊ะแล้ว แป๊ะแล้ว
มันต้องแดดร้อน
<laughs> ใช่ น้ำมันเย็นไง น้ำมันเย็น ฝนเพิ่งตก
แฉะเอง
เอาย้อน ย้อน <laughs> ย้อนอดีต <laughs> เล่นป๊อแป๊ะ <laughs> อันนี้มันยังไม่แป๊ะเลยน่ะ มันยังไม่จมน้ำ โอ้ยถุงไข่ก็ถุงไข่ถือให้หนูหน่อย ถือให้หน่อย พี่ถือให้หนูหน่อย จะเอาไม้เขี่ย ไม้เขี่ย <laughs> ฮึบ เขี่ยนี้ให้มันแปะ เดี๋ยวเวลามันมันแปะอย่างเงี้ยมันสนุก ต้องต้องแดดร้อนอ่ะ นี่น้ำมันเย็นไง น้ำมันเย็นมันก็เลยแปะยาก แปะช้า <laughs> ไม่มีอะไรเล่น
มีอะไรเล่น
เออ <laughs> ต้องใช้เวลา ผ่านไปจะสองนาทีแล้วยังไม่แปะเลย
ถ่ายทำอะไรอ่ะ ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายป๊อแปะ ถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ถ่ายป๊อแปะ
หมายถึงว่าเอาเม็ดใต้ติ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเอามาใส่น้ำ
น่ะอันนู้นมันแปะแล้วอันนี้มันยังไม่แปะเลย
อ๋อ เออมันยังไม่แก่จัดละมั้ง เลยนาน
แต่ว่า มันสีดำแล้วนะ
ใช่แต่ว่ามันต้องรอฝักแก่จัดหมด
โอ้ สงสัยไม่แปะแล้วแหละ อ้าแปะแล้ว <laughs> มันแปะแล้ว มันแปะแล้ว เหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่ง มันแปะแล้ว <laughs> มันต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
เออ มันแปะแล้วสนุกดี
อะไรฮะ
ฮะ ไม่เคยเล่นละเซ เป็นเด็กๆไม่เคยเล่นละเซ
ไม่เป็นนะสิ
ฮะ
มีที่ไหนอ่ะ
ฮะ
รุ่นฉันไม่มี
ป๊อปแปะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยรออีกอันหนึ่งรออีกอันหนึ่ง เห็นไงเห็นก็เลยหยิบมาเล่น
สนุก
<coughs> หนุกแก แกเล่นป๊อปแปะ เด็กๆไม่เล่น เฮ้ยเมื่อไหร่จะแตก
วัยรุ่นแก๊งนั้นก็ไม่เล่นกัน
<laughs> เมื่อไหร่จะแตก มันแตกแล้วเหลืออันเดียวมันไม่แตก
อ๋อน่ะ
ฮะ
อันน่ะลอยอยู่น่ะ
เออมันลอยอยู่มันยังไม่แตกไอ้พวกนั้นแตกหมดแล้วเหลืออันนี้อันเดียว เหลืออันนี้แหละยังไม่แตก ไปเก็บมาตรงนู้นอ่ะ ไม่แตกแล้วแหละ ขอจบคลิปนะคะป๊อปแปะค่ะ
มาแล้วค่ะ
ป๊อปแปะ
ไปก่อนแล้วแปะทันไหมเนี่ย
เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม
ไปแปะเลย
เอาเวลาเวลาเวลา
มันยังอ่อนเกินไป
มันเนี่ยมัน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 เดี๋ยวมันก็แปะอ้า <laughs> สนุกจะตาย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แม่ถ่ายถ่ายคนดีกว่าวันเนี้ย ถ่ายป๊อแปะ
เพราะมันป๊อปแปะแล้วมันสนุกไง
เขาเรียกเขาเรียกต้นอะไร
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ป๊อแปะ ดูดูตัวเขาอะสนุกกว่า ความสุขไงความสุข
มันเล้าใจเวลามันแปะไง <laughs>